เปลี่ยนสถานพยาบาลประจำตัวใช้สิทธิ์รักษาได้ทันที หนึ่งในนโยบายยกระดับบัตรทอง สามสิบ บาท หรือสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อช่วยแก้ปัญหาการใช้สิทธิ์เข้ารับการรักษาพยาบาลให้กับประชาชน จากแต่เดิมเมื่อขอย้ายสถานพยาบาลประจำตัวในแต่ละครั้ง ผู้ป่วยต้องรอนานถึง สิบห้า วัน จึงสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองที่สถานพยาบาลที่ขอย้ายได้ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเป็นหนึ่งในสถานพยาบาลที่ได้ร่วมดูแลผู้มีสิทธิ์บัตรทองกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.และเดินหน้าตามนโยบายนี้ มีการจัดทำระบบบริการต่างๆรองรับ ที่ผ่านมาได้ทำให้ผู้ป่วยบัตรทองที่ทำการเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำตัวได้รับความสะดวกในการรับบริการเพิ่มขึ้น
จากเดิมเนี่ยที่ต้องเหมือนกับไปย้ายสิทธิ์ที่ของสปสช.ค่ะ ตอนนี้ก็สามารถทำออนไลน์ได้ด้วยตนเองค่ะ แล้วก็ความเร็วก็ไม่ต้องรอเป็นเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้พอย้ายเสร็จก็ใช้สิทธิ์ได้เลยภายในหนึ่งวันค่ะ ก็ทำให้เหมือนคนไข้สามารถเข้าถึงบริการได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ ตอนนี้เราให้บริการเรื่องของการย้ายสิทธิ์ค่ะ เราก็จะติด คิว อาร์ Code ไว้ให้ผู้ป่วยนะคะ ที่จะย้ายสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ห้องสิทธิ์กับประชาสัมพันธ์คอยให้บริการอยู่ ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ถ้าเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรี ก็สามารถกดในลิงก์ของสปสช.นะคะ บอกว่าอยู่ในพื้นที่นี้นะคะ ก็สามารถย้ายสิทธิ์เข้ามาได้เลย ส่วนกรณีที่สองที่เป็นนอกจังหวัดนนทบุรีค่ะ ก็สามารถย้ายเข้ามาได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะต้องมีหลักฐานว่าพักอาศัยอยู่ในจังหวัดนนทบุรีค่ะ หลักฐานก็ง่ายๆนะคะ อาจจะเป็นทะเบียนบ้าน ใบจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ใช้สิทธิ์ได้ค่ะ พอย้ายสิทธิ์ทางออนไลน์เรียบร้อยค่ะ ทันทีที่มันเข้าไปในเว็บของสปสช.ผู้ป่วยท่านนั้นก็จะใช้สิทธิ์ในการรักษาที่โรงพยาบาลเราได้เลยค่ะ
ข้อดีก็คือผู้ป่วยได้รับการรักษาโดยที่ไม่ต้องชำระเงินได้อย่างรวดเร็วได้ทันท่วงทีนะคะ ไม่ต้องรอว่าย้ายแล้วรอ สิบห้า วัน ยี่สิบแปด วันนะคะ เราสามารถให้การบริการเขาได้เลยทันทีค่ะ กรณีที่ผู้ป่วยสูงอายุนะคะ ไม่สามารถย้ายสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยตนเอง เราก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้อะค่ะ หรือว่าประชาชนที่ไม่มีเทคโนโลยีไม่มีมือถืออะไรอย่างเงี้ย โรงพยาบาลยังมีบริการด้านนี้อยู่ค่ะ ให้กับกลุ่มนี้
สาเหตุที่ย้ายหน่วยบริการเนื่องจากว่า อ่าเป็นหน่วยบริการใกล้บ้านแล้วก็ย้ายสถานที่มาจากต่างจังหวัดมาทำงานที่จังหวัดนนท์ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพียงแค่เราไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชัน ไลน์ เท่านั้นอันนี้ก็คือสามารถที่จะย้ายสิทธิ์ได้ด้วยตนเองค่ะเจ้าหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะแล้วก็เขาก็ให้คำแนะนำตามจุดต่างๆ
การเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำตัวนี้ สปสช.ยังเปิดให้ผู้มีสิทธิ์บัตรทองทำการเปลี่ยนได้ สี่ ครั้งต่อปี โดยประชาชนสามารถดำเนินการเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำตัวได้เอง ผ่านระบบออนไลน์ สอง ช่องทาง ทั้งทางแอปพลิเคชัน สปสช. ทั้งระบบ Android และ iOS และ Line สปสช. ไอ ดี Line แอท เอ็น เอช เอส โอ